โรงเรียนท่าสองยางวิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาตาก ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หมู่ที่สอง ตำบลแม่ต้าน อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก โดยปัจจุบันมีนายสุทินคำน่าน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน ว่าที่ร้อยตรีเฉลิมวุฒิชื่นมี นางสาววรพันธ์พุ่มฟองฟู ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สี่สิบแปด คน และนักเรียนจำนวน หนึ่งพันเจ็ดสิบสี่ คน แบ่งเป็นตำบลท่าสองยาง จำนวน หกสิบสาม คน ตำบลแม่ต้าน จำนวน ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด คน ตำบลแม่วะหลวง จำนวน สามสิบเอ็ด คน ตำบลแม่สอง จำนวน หกสิบเก้า คน ตำบลแม่หลัก จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน ตำบลแม่อุสุ จำนวน สองร้อยสิบเก้า คน และอื่นๆ จำนวน สามสิบเจ็ด คน บริบทของโรงเรียนเป็นพื้นที่สูง ส่วนใหญ่เป็นนักเรียนกลุ่มชาติพันธุ์ และมีพื้นที่ติดชายแดนพม่า โดยมีนักเรียนไม่มีสถานะทางทะเบียน จำนวน เก้าสิบหก คน และนักเรียนไม่มีสัญชาติ จำนวน เก้า คน เนื่องจากนักเรียนอยู่ในพื้นที่ห่างไกล ไม่สะดวกในการเดินทางมาโรงเรียน และมีฐานะยากจน จึงย้ายเข้ามาอาศัยในหอพักของโรงเรียน จำนวน สองร้อยสี่สิบเจ็ด คน แบ่งเป็นชาย หกสิบเจ็ด คน หญิง หนึ่งร้อยแปดสิบ คน โดยมีหอพักทั้งหมด แปด หลัง หอพักนักเรียนหญิง จำนวน เจ็ด หลัง หอพักนักเรียนชาย จำนวน หนึ่ง หลัง ทำให้ไม่เพียงพอต่อจำนวนนักเรียน ก่อให้เกิดความแออัด และทำให้นักเรียนชายบางส่วนต้องอาศัยอยู่ที่วัด
โรงเรียนท่าสองยางวิทยาคม ได้ดูแลความเป็นอยู่ของนักเรียนหอพักเหมือนคนในครอบครัว โดยมีการทำกิจกรรมร่วมกัน เช่น การทำความสะอาดในบริเวณโรงเรียน การทำกับข้าว การแข่งขันกีฬา การประชุมหอพัก และนั่งสมาธิสวดมนต์ เป็นต้น ทางโรงเรียนได้มีกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน ซึ่งบางเส้นทางเป็นพื้นที่ห่างไกล เช่น หมู่บ้านดอกไม้สด ตำบลแม่อุสุ อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก โดยมีระยะทางประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตร มีถนนที่เป็นดินโคลน และเป็นพื้นที่สูง จึงทำให้เดินทางยากลำบาก โดยเฉพาะฤดูฝน
เหตุผลที่มาอยู่หอพักนะคะ ก็เพราะว่าระยะทางจากบ้านมาโรงเรียนเป็นระยะทางที่ไกลค่ะ และระยะทางจากบ้านมาโรงเรียนก็เป็นถนนลูกรังค่ะ การที่มาอยู่หอพักนะคะ ก็ช่วยทำให้เรื่องค่าใช้จ่ายก็ลดลงค่ะ ความรู้สึกที่มาอยู่หอพักนะคะ รู้สึกอบอุ่นค่ะ ได้อยู่กับเพื่อนๆน้องๆ ดูแลกันอย่างพี่น้องค่ะ คุณคุณครูก็ดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ อนาคตที่อยากเรียนนะคะ อยากเรียนสาธารณสุขค่ะ
เหตุผลที่มาอยู่หอพักนะคะ เพราะว่าบ้านอยู่ไกลค่ะ การเดินทางไปกลับไม่สะดวกค่ะ ความรู้สึกที่มาอยู่หอพักนะคะ รู้สึกได้เจอมิตรภาพที่ดีค่ะ ได้ฝึกระเบียบวินัยในตนเอง และได้ฝึกการอยู่ร่วมกับคนอื่นด้วยค่ะ อนาคตข้างหน้านะคะ อยากเรียนครูค่ะ
เหตุผลที่มาอยู่หอพักนะคะ เพราะบ้านอยู่ไกลจากโรงเรียนและทางลำบาก สถานะที่บ้านก็ไม่ค่อยดีค่ะ
ความรู้สึกที่อยู่หอพักนะคะ รู้สึกอบอุ่นอยู่ดีกินดีครูดูแลดีค่ะ
อนาคต อยากเรียนหรือประกอบอาชีพอะไร อยากเป็นตำรวจค่ะ
เหตุผลที่มาอยู่หอพักนะคะ ก็คือเพราะระยะทางจากบ้านไกลค่ะ แล้วก็อยากฝึกความมีวินัยและความอดทนให้กับตัวเองมากขึ้นค่ะ ความรู้สึกที่ได้อยู่หอพักนะคะ รู้สึกมีความสุขมากค่ะ เพราะพวกเราอยู่กันแบบครอบครัว ได้รู้จักและสนิทกับเพื่อนกับพี่กับน้องมากขึ้นด้วยค่ะ เป้าหมายในอนาคตนะคะ คืออยากเข้าคณะรัฐศาสตร์สาขาระหว่างประเทศค่ะ เพราะส่วนตัวเป็นคนที่ชอบทางด้านภาษาและสังคม คิดว่าคณะนี้น่าจะเหมาะกับตัวเองที่สุดแล้วค่ะ
เหตุผลที่เข้ามาอยู่หอพักนะคะ เพราะบ้านอยู่ไกลจากสถานศึกษาค่ะ และช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายภายในบ้าน มีความปลอดภัยสูงค่ะ เพราะมีคุณครูคอยดูแลอยู่ตลอดค่ะ ความรู้สึกที่เข้ามาอยู่หอพักนะคะ รู้สึกสนุกสนานค่ะ เพราะได้อยู่กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ และหากมีเรื่องไม่สบายใจก็สามารถแชร์ให้ฟังกันได้ค่ะ ส่วนด้านอาหารการกินนะคะ ก็หลากหลายมากค่ะ คณะที่อยากเข้านะคะ คณะพยาบาลศาสตร์ค่ะ เพราะอยากช่วยเหลือผู้อื่นให้หายจากอาการเจ็บป่วยค่ะ
สาเหตุที่มาอยู่หอพักนะครับเพราะว่าบ้านผมเนี่ยไกลจากโรงเรียนครับจึงตัดสินใจมาอยู่หอพักถ้าจะเช่าหอเนี่ยก็คงสู้ราคาไม่ไหวครับอีกจะอาจจะเป็นอีกหนึ่งทางที่ช่วยลดค่าใช้จ่ายกับทางที่บ้านได้ครับความรู้สึกที่มาอยู่หอนะครับรู้สึกว่าอยู่กันแบบครอบครัวครับเป็นกันเองคุณครูก็เป็นเสมือนพ่อแม่ของเราที่คอยให้คำแนะนำเราหรือว่าคอยช่วยเหลือเราในด้านต่างๆครับ อนาคตนะครับอยากจะเป็นครูครับเพราะว่าอยากจะให้โอกาสกับเด็กๆที่ด้อยโอกาสครับเพราะผมเองก็เติบโตมาจากคำว่าโอกาสครับ
ตลอดระยะเวลาเกือบ ห้าสิบ ปี โรงเรียนท่าสองยางวิทยาคม ยึดมั่นในเจตนารมณ์ของการพัฒนาคุณภาพการศึกษา คือการสร้างผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง มีคุณภาพ สร้างประโยชน์ให้แก่ชุมชน สังคม ประเทศชาติ มีความเป็นพลโลกที่ดี ประดุจดั่งลูกนกที่เติบโตเต็มวัย มีปีกอันแข็งแกร่ง สามารถบินสู่โลกกว้างได้อย่างมั่นใจและสง่างาม